สวัสดีครับผม ผมเล็กนัททันครับ F-Sport Phuket ครับผม วันนี้จะพามาชมเจ้า Raptor นะครับ Raptor Ranger Raptor ครับผม มีชุดแต่งรอบคันนะครับของ Hammer นะครับ ในส่วนของกันชนหน้าทำสีเดียวกับตัวรถนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้ดูกลมกลืนกับตัวรถนะครับ เพิ่มในส่วนของ ไซด์เรียวด้านหน้าขึ้นมาเพื่อช่วยในความสวยงามนะครับ แล้วก็มีหูลากนะครับชุดหูลากคันนี้ก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นส่วนของแตรนะครับ จะเป็นแตรยี่ห้อเพรียนะครับ เรียงกันอยู่ด้านในนะครับสี่ตัวนะครับ เพื่อความดังกังวานนะครับของตัว รถเวลาใช้งานครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ ส่วนของล้อ ล้อของล้อจะมีเป็น Fuel นะครับวาปอนนะครับ ยางเป็นของ Fuel Gripper นะครับ ขนาด สามสิบห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ ตัวนี้จะเป็น offset เอ่อ offset บวกหนึ่งครับ แล้วก็ในส่วนของ ชุดหลังนะครับ จะมี roll bar Hamer ครับ roll bar เป็น Hamer ทำสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะครับ ตัดเพื่อความสวยงามนะครับ ให้ดูกลมกลืนกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีชุดวางยางอะไหล่นะครับ นะครับ แล้วก็มีกันชนหลัง ซึ่งทำสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน พวกเซ็นเซอร์เราสามารถพ่นสีเดียวกับตัวรถได้เลยนะครับ มีห่วงหลังโอเมก้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นของวีแลนนะครับ ในส่วนของชุดท่อ ชุดท่อจะเป็น Akrapovic นะครับ ดึงยาวทั้งเส้นนะครับ ท่อจะเป็นของ เอ็น ดี Shop ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว กล้องนะครับ คันนี้จะมีติดตั้งกล้องนะครับ รอบคันกล้องหน้านะครับ กล้อง กระจกซ้ายขวานะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับ ในส่วนของกล้อง โอเค กล้องปกติของเรานะครับ เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพก็จะตัดเป็นกล้องหลัง นะครับ เวลาเราเดินหน้าครับ ก็จะตัดเป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย ก็จะเป็นกล้องด้านซ้ายครับ เลี้ยวขวา ก็จะเป็นกล้องด้านขวาครับ กล้องจะตัดก็ต่อเมื่อเราใช้ความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็จะตัดการทำงานของภาพทิ้งไปนะครับ หรือเราต้องการจะเปิดให้เป็น กล้องหน้าดูกล้องหน้าเราแค่ stop ไฟสูงครับ เราก็จะเห็นกล้องหน้าขึ้นมาโชว์ได้เลยนะครับ หรือมีวัตถุอยู่ด้านหน้ากล้องหน้าก็จะทำงานทันทีนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เราเอา Raptor มาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเราจะมีตัว ใหม่ๆ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งชุดใหม่ๆนะครับ ที่เอามาให้ชมกันอีกนะครับ ยังไงรบกวนฝากติดตามนะครับ F-Sport Phuket นะครับผม ยังไงวันนี้คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับผม